โดนไล่ออกจากทีมชาติสเปน ลามิน ยามาน ยังคงปาร์ตี้กับสาวๆ กว่า 100 คนตลอดทั้งคืน คนทั้งสเปนต่างตกตะลึง เมื่อภาพของดาวรุ่งวัย 17 ปี ซึ่งควรจะกำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ปรากฏขึ้นกลางงานปาร์ตี้ที่กินเวลานานถึงตี 5 พื้นที่ VIP ทั้งหมดถูกสงวนไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้น และห้ามใช้โทรศัพท์โดยเด็ดขาด หนังสือพิมพ์ชั้นนำพาดหัวข่าวพร้อมกันว่า ดาวรุ่งบาซ่าถอนตัวจากทีมชาติเพราะอาการบาดเจ็บ แต่ปาร์ตี้กันอย่างดุเดือดในคืนถัดมา เส้นทางอาชีพของอัจฉริยะคนนี้กำลังตกต่ำ เอล เปโอดิโก รายงานว่าหลังจากประกาศถอนตัวจากทีมชาติสเปนเนื่องจากปวดขนเพชรต้องพักผ่อน ยามานก็ถูกจับภาพได้ขณะปรากฏตัวในพื้นที่ VIP ของไนท์คลับลูสดีแกสซึ่งเป็นสถานที่ที่อธิบายว่าห้ามใช้โทรศัพท์อนุญาตให้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น แหล่งข่าวในสถานที่เกิดเหตุกล่าวว่าบริเวณ VIP มีหญิงสาวมากกว่า 100 คน ซึ่งทุกคนได้รับการคัดกรองอย่างละเอียดก่อนเข้าห้องจัดเลี้ยง ยามาลนมาพร้อมกับลูกพี่ลูกน้อง เพื่อนๆอีก 2-3 คน และทีมรักษาความปลอดภัยส่วนตัว เพียงเพื่อเช็คโทรศัพท์ของเขา แฟนบอลชาวสเปนต่างโกรธแค้น โดนไล่ออกจากทีมชาติแล้วไปปาร์ตี้กันทั้งคืนงั้นเหรอ ไร้ซึ่งความเคารพต่อประเทศชาติ อัจฉริยะ หรือแค่ดาราวัยรุ่นที่ถูกตามใจ ผู้เชี่ยวชาญต่างตกตะลึง เขายังไม่ถึง 18 ปีด้วยซ้ำ นี่หรือคือวิธีที่ยามานทำลายอาชีพของเขา บาซ่า และทีมชาติจะระเบิดเพราะเรื่องอื้อฉาวนี้ สหพันธ์ฟุตบอลสเปนกล่าวว่ารู้สึกเหมือนถูกหลอก มีรายงานว่าโค้ชลุยส์เดลาฟูเอนเต้โกรธมากจนอยากไล่ยามาลออกจากฟุตบอลโลก 2026 บาซ่าพยายามปกปิดเรื่องนี้ แต่กลับทำให้เกิดความสงสัยมากขึ้น บาซ่าจงใจปกป้องยามานด้วยการไม่ให้เขาติดทีมชาติ ในขณะเดียวกันนักข่าวสายกีฬาให้ความเห็นว่าพฤติกรรมเช่นนี้ได้ทำลายอาชีพของนักกีฬารุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์หลายคน ยามานก็เดินตามรอยเท้าเดียวกัน